หมูแต่ไม่พูด
สวัสดีครับพี่น้องสุขทุกคนครับพี่น้องกำลังเราส่งกีที่สองหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับ เมื่อคืนนะครับทั้งบาทอดนะครับ ฝนตกเบิดคืนแล้วครับจากที่ แห้งๆอยู่เลยครับพอตกแค่คืนเดียวเท่านั้นพี่น้องแน่เมืองด้านหน้าครับมันท่วม หล่นคันหน้าเราได้ตอนนี้ แล้วก็เป็นจังสี่ทุกพื้นที่เลยโอ้ในไปใกล้เห็นมันขาวๆอยู่ นี่อ่อนมาเจาะเบิงมันมีป้าขึ้นครับอยู่ด้านหน้านี่แต่เบิงปฏิวานให้เบิงนะครับเด้อ มันเหมือนคล้ายๆกันกับปลานิ่นบ่ปลานิ่นก็เป็นปลาเข็งไงครับ ปลาให้มันปกๆกับกันแท้ แหลกไปวาเลยวะจุแหลกไปวาเอาเลย มันอยู่ที่เก่าแหละ นั่นแหละ หวังว่าคงจะอยู่นะครับแต่ด้านหนามีคนยางมาเลยครับ มีคนยางผ่านมาแล้วทีนึงครับด้านป้ามันตกใจวะ วังเสาป้า ออก <laughs> จับละเบิ่งกับป้ายัง มันเป็นป้าอีหยัง ไปโจได้แล้วครับ มันอยู่เป็นฝูงนี่แหละครับพี่น้องโอ้ สลิด สลิดต้องงามครับ ป้าตัวปลาสลิดก็งามอยู่ได้ครับ งามเลยครับเกือบ จำฝ่ามือ
มาเลยตุน
โอ้เป็นปลาสลิด พอมือเสาครับป้ามันเขาคูครับเป็นฝูงเป็นฝูงเลยแล้วคนชาวบ้านเขาได้นั่นลุงต้องยัง ลุงต้องสู้ครับพี่น้องครับเอาละครับ เอาอีกแล้ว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  ตัวใหญ่ยกมันนะ
แล้วบอกไง ไอ้ยังวะ
ใหญ่มันออกได้เลย นี่แหลุงต้องกับน้ำมันดึงแหไปเลยครับเนี่ย น้ำดึงแหไปเลยครับ
ตึ้งไงดิ
น่ะอีกแล้วพี่น้องครับสาลีดมาอีกแล้ว
ตัวบอกไง
เดี๋ยวจบเอาเนี่ยบอสเนี่ย มือบ่ได้ สองสลิดนะครับพี่น้องครับ
น้ำไหล
เอาของไม่ใจได้ไหม
น้ำไหล
ทุกคนพี่น้องครับแห่ดีครับดีเบิ้งน้ำมันดึงแห่ไป แห่พังเลย
เอามา
มันสิหนีมาบริเวณนี้เหรอ ป้าครับพี่น้องครับ
ไม่ชื่นใจมันชื่นเลย
ไอ้โจว่าซูนป้ายังตัวนี้
ไอ้ลูกมาที่นี่มัน
เป็นปลาคอป่ะ
เอาไปตี ยกหรือบ่
เสียดายแฮโซนนี้แต่แหละครับมันปิวครับเมื่อกี้ นู่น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  ของผม
นี่คือบ่มา
เดี๋ยวไปนี่เห็น
งมทั้งให้หน้ากันสิพอก่อนเลยนี่
นะ
ไม่ทราบบติโจนี่มันกันนี้กันมาไหม สู้ดีกว่าจากตัว นั่นนั่นนั่นยิงยึกเลยครับได้อีกแล้ว
โอ้โหลมลมลม อ๋อนี่
มันเป็นปลาสลิดฝูงครับ
บ่ตัวนี้ตัวนี้ไปยัง คือคักเลย
ฮะ โอ้ครับพี่น้องมึงตัวปลาสลิดครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวสองตัวแรกอยู่
มันจะไปถึงมาจะใส่ก็ไปถึงมั่ง
3 ลิตร ซื้ออีกเหรอโอ้ยังจะมีอีกครับ
นี่เนาะ
โอ้โหจับอยู่ได้อยู่เด้อ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวซะ
อืม
ไปจับมัน
หรือต้องกั้นแหไว้
กันเหนียว
ขันตัวใหญ่จังสีมันก็โอเคเลยครับมันเป็นปลางามแล้ว ไม่โจพนามสูตรปลาอย่างคือตัวใหญ่แปลกๆกว่านะ
ตัวนี้
ปลาหนียันจะไปทั้งเขา
คุบตัวไหนคุบบ่อยู่
เสียดายเลย
มือตกบ่วะ
ฝนนี่ตกตั้งแต่
คุบนี่มันแรงของไหน
วัน คืนนะครับประมาณ 2-3 ทุ่มครับบางทียิงยามมันจะถึงยามเช้าตอนนี้เที่ยงแล้วยังบ่ทันหยุดเลยครับ
ตัวนี้เลย คึกคักบ่แห้งเลย ที่หาบ่เห็น
ไปไหน
ออกแล้วเต้าไปสูนมันเร็วแห้ง
แล้วมันลกเข้ามาในอีกเลย
ตีนแหบ่ทันได้เฮ็ดนะครับมันก็ตื่นออกไปเลย
มันก็เลยมันเรียนนุ่ม
นี่ชื่อนี่แหละคุบมันแลพึดตรงเลย นี่เป็นเสีย
จริงได
เดี๋ยวมันที่เรื่องมันแค่นี้
น้ำมันแห้งเกินครับพี่น้องครับเมื่อกี้เห็นบ่ตอนวันลงทะเลลงสังเกตไปครับว่าน้ำมันดึงแห
ไม่
เดี๋ยวรอบัตรใหม่ก็ได้ครับเดี๋ยวก็เข้ามาใหม่ จะต้องใช้เวลาทดเติม
อืม
ยังจะมีอยู่
นั่น
โอ้โห
มันจะมีแต่หำเลย
โอ้ย มันเห็นตัวงาม โซ่ได้โซ่โซ่โอ้ยโซ่
ของ
เดี๋ยวแสดงว่ามันเลียนมาอยู่ดีกัน
เอาไว้เรียนมาไป
เดี๋ยวมันเลียนไปเลียนมาในแฮสิครับพี่น้องครับมาท่านของ
คุบไปเจ้าของเลย
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหมกำลังสิลือแฮได้ครับเมื่อกี้
นี่ตั้งนะ
ฮะ
บ่ใกล้บ่ผิดเลยเนาะ
นี่ นั่นแหละมันเดินหนาอย่างเดียวเลยไปทางไหนหนาอย่างเดียวเลย ได้แล้วครับ โอ้
เก่งเอาคือเก่าแล้ว
นี่มันบ่ลงมานี่เลยครับมันเหมือนมันสิเดินหน้าอย่างเดียวครับ ตานน้ำไปอย่างเดียวเลย
เฮ้ยนี่มันยังเว้ย
นี่ยังบ่
นี่แหละที่ว่าปลาพืด
เกือบกูโดนนะ
เอ๊ะคือตัวนี้
เกือบกู
ๆปลามีเงียงครับ
จะลอกของไหม
หรือว่าที่ว่าปลาพืดๆโอ้เนี่ยโอ้ขะแยง
โอ้ยมันก็ใหญ่เด็ก
นี่ยัง
ปาดครับ
ตามนี้
อะไรมันบ่ถึงงมสองคนครับ
มันก็เด็กทั้งหนอกเลย
นะว่าต้องกั้นแหไว้แหสิปิ้วลง
เดี๋ยวก็กั้นสมีสิดี
นี่ยังคือไงเด้อ
ขณะคนยืนไว้สิบ่อยู่ ไล่สองคนมันจนดี มันจนมุมดี นี่หมอแต่สู้ดิ
โอ้แต่มันหนึ่ง
ห่าวบังว่าคือสิยกเอาซื่อ
แต่มันหนึ่ง
เอาเลย
สามเลยเนาะ
มาคือสิยกขึ้น
ผมขึ้นมาผมไม่เห็น
มัน
เดี๋ยวซองของเบิ่งครับบาทแรกนะครับเด้อ นี่ครับบาทแรกครับมันก็ มันเป็นปลางามๆนะครับ มันตัวใหญ่ดิ
ไม่ใช่เรื่องมัน
ปลาสลิดหาครับ
เขา
แล้วมันรู้เรื่องแล้ว
ปาด
นั่นรู้เรื่องแล้ว
สู้ร่นโพด โอ้โห
เจ้าจ้าเนี่ย
มีแต่ปลาตัวนี้เต็มอยู่นี่ นี่ลูกต้องมาสู้มันนี่ขึ้นบ้างนี่
ไป
เงี้ยไปเป็นดำๆเลยนี่
ก้อยจะก้อยบ่
เออ
ปาด
แต่ว่า
ปาดปุ่น
อย่าก้อยบ่อย่าโอ้ยมองทีไปแล้วเว้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ปลาครับ
ขันมองห่างเนาะ มันที
ปาดครับปลามัน
มองมันทีมองมันที
เนาะ มองที
ที่ไหน
อีกสองเส้นนึงตัวนี้
ว่
ปุ่น
ของเส้นเก่ง
สิไปเอาของข่อยอยู่นั่นจะได้ลูกวันมาใส่อยู่
ปลาครับมันตัวนี้ถึกหลายครับมีปลาใส่ได้หลายเลยครับปลา
โอเคค่ะ มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
ขะแยงปลาขาวหลายเลยครับ
ก็ไปแย่งกันซอย
มันรู้หลายอยู่
ปลามีตรงครับ พื้นที่กว้างต่อกว้างนะครับ
เออ
มันก็มาติด
รู้หลายแล้ว
กำลังงาม
โทษโทษโทษ
มันก็มาติดไหม เอาบ่แล้วครับ
นะเยี่ยมพอดีเห็น ผมตา
เดี๋ยวก็มาติดไหม
ไปแล้ว
เดี๋ยวปลามีตรงน้ำเลยเนี่ยของเพิ่น
ปลาขาวอยากกินก้อยปลาขาวบ่พี่น้อง
นี่
แต่มันมองห่างกันอยู่สบายกูดิ
มองหุ่นดินไหลยัง
มองหาไง
ไอ้มองใจ
ว่าบ่ได้ตาบ่ได้พูดอยู่
เดินเปิดแบบนี้
เห็นตัวมันอยู่ป่ะ เนี่ยมึงต้นไม้ด้วยอันนั้นต้องมันแนะนำไรไหนมันนั่นเนี่ยมันขึ้นจะลอยอยู่นั่น ขับไปทางด้านนี้ตัวนึงกันนั่น มันลอยมาหาน้ำไหล
ที่นี่ผมพูดไปยัง ปลาขาวเว้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหธรรมดานั่นอีกตัวนึงครับพี่น้องครับนี่น้ำไหล
ไม่เชื่อเว้ย
อะไรมันเคยหยุดเมื่อกี้มันอยู่นี่ครับอยู่บริเวณนี้ครับนี่ ป่าแบบเดียวกันเลย มันลอยมาหาน้ำไหล มองเขาด้านนั้น
ไหนคุณวะ
นี่นี่ใกล้ๆนี่มันเขาด้านนั้นข้างหน้า ป่าเดียวกันเลยนี่
ไหนคือเด็ก
นี่รอกันแท้รอกันแท้
เห็นหลังอยู่เลย
รอแท้ขางคุณ
เอาพูด
นี่มันลอยมานี่
เนี่ยมึงดีๆเนี่ยหลังมึงไง
นี่อยู่มองเขาด้านหน้านี่ มันคือหยุดไปใส่หรอ
มันอยู่หันมันบ่ติ้งเลย
เอาสมองบอกเคลียร์บ้าง น้ำมันตื่น เนี่ยลอยมาหาเขาแถวๆนั้นเนี่ย มันต้องเคลียร์เลยเบิ้งให้มันตื่นเลยเบิ้ง เนี่ย นั่นนี่วันละไปแล้ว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 ต้องไปแล้วมันนั่นแต่หยุดแล้วหยุดแล้วนั่นหยุดแล้วนั่น
พี่แล้วพี่แล้วพี่แล้ว
หยุดแล้วหยุดแล้วครับพี่น้องหยุดแล้ว
พี่แล้ว
ฮะ
พี่แล้ว
เนี่ย
แต่ป้าดิเขาดิ พี่
นี่ไปแล้วไปแล้วพี่พูดนี่เขาเขียวนี่นี่เขาเขียวกลางนี่
นี่บ่
นั่นน่ะส้มไหลส้มแล้วเห็นมันนั่นส้มแล้วนั่นนั่น
ไปเลย
เฮ้ยไปใส่วะ
ไปเลย
โอ้เรียบร้อยเลยแล้วคราวนี้ลงเลิกได้ ปลางามซ้ำครับ หลุดเลย
ตัวนึงอุ้ย
ฮะสมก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  สมกสมก
ตัวนึงสองหัน
เอาซูมป่ะ
เอาตัวนี้
ต้องปิดประตูนั่นนะ
ออกได้บ่เว้ย
ปิดประตูนะต้องปิดประตูนะ นั่นเอาตัวนึงกูเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ตัวงามๆเลยโอ้โห กูนั่นมันส้มไปแล้วส้มไปแล้วส้มไปแล้ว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  โอ้มันขึ้นมาเลยครับ นี่ลุงต้องเหมือนปากกระแยงเราต้นหลังสูงเลย
ตัวอย่างสูงเนี่ย
เออ นั่นไปจั่วปากกระแยงนะครับเด้อ
จอดนี่เนาะ
เดี๋ยวแต่ตัวนี้บนปากกระแยงเนาะ
นี่ตัวนี้ไง จอดดีแท้เลย
ฮะ สอง เอาปลาเขาคูตัวนี่ เนี่ยอูปลากระแยงไง ไล่มันแลนป่ะ นี่ครับบริเวณนี้ครับนี่เขามานี่ครับตัวนี้หลังสูงครับ
ยังอยู่แบบไหนก็ได้
รอดออกบ่ได้
แต่บ่แม่นตัวนั้นดอกตัวนี้สูงเฮีย แม่อยู่นี่ตัวแม่มือตัวนี้
ฮะ
แถวๆนี้
บ่
บอกออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
มันหรอวะ
นี่มาถึงป้อเขาเขียวๆนี้แล้ว ตัวนี้เห็นหอนหลังครับสูงๆนี่มันตัวนั่นละ
โอ้ย
เออนั่นละ
นี่ตัวนี้
ฮะ
นี่แต่พวกนี้
มันตัวนี้กันไปยัง
แม่นหมด
เนี่ยมันอยู่ตัวเมื่อกี้
ใกล้บอกว่าถือ
มันบ่ล่ะ โอ้ยเป็นไรเสียกันทีนี่
ปลากระแยงเขาคูครับ มาแต่เอียงยอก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 อยู่ เดี๋ยวยืนนิ่งๆก่อนเดี๋ยวมันกระดิ่นอีก
อันนี้ก็แต่ว่าตัวนั้นอยากจะเป็นหอดป้าอันนี้
อย่าเป็นปลาขาวๆที่ใด
มันยาว บ่ ตัวนั้นเป็นป้าย เรื่องนี้กัน
บริเวณนี้แหละแต่คนลงมันบอกขยับครับ ต้องรอมันดีนี่ อู้ตัวใหญ่แท้พูดตัวนั้นคือใหญ่แท้นั่น อู้ ตัวนี้คือตัวใหญ่ ไปยังครับนี่ ดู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 ก็ไปขึ้นเลยนั่นเขาขาแล้วเขาขาแล้ว
มาเร็วนี่
เฮ้ยหายนี่มันตัวไหนขาเออ
มันเสื้อกับตัว ป้าอะไรเสื้อกับตัว
เฮ้ย
เนาะ
อยากจะถืออยู่นี่บดินนี่ นั่นโดด
ไปยังอีก โอ้ตั้งใจมาเบิด
นี่ครับพี่น้องครับป้าดังสูงๆที่ว่า
ถึงตัวเดียววะ
โอ้ตัวนึงตัวนึงมันขึ้นเลยป่ะมันขึ้นเลยนี่มัน
ว่าใส่รถใส่รถ
เออนี่ พูดตัวนึงมันขึ้นเลยนั่นไปโจ่หุ่นไปขึ้นเลยนี่
ถึงตัวเดียววะ
นี่ดิโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ครับพี่น้องครับทำเป็นขืนไปเลยนี่ โอ้เขาคู่เขาคู่ นี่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  นี่นี่โอ้โหเขาคู่ นี่ไปขึ้นมาแล้วไปสิไปหาทัวมันไปหาเดี๋ยวล้อมคนนี่นี่นี่ ไปยืนถ่ายอยู่เลย โอ้โหสนเกี่ยวกันมาเนี่ย นี่มันนี่นะครับพี่น้อง
ที่ป้ามาแล้วเจอลงเจอน้ำเจอ ผมเขาไปเขามันไป
เขาในกอเขียวเออน่ะวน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  อู้เร็วเถอะเร็วเถอะอู้ พี่เขาคะ น่ะมันหูคนมาเออ ปากเขาคู
สายโดดที่มันอะไรกัน
แม่นบ่ อยู่หันละ
บ่
มัน
ถือเว้ย
ยามอะไรกันมันเป็นขืนแห้งครับเพราะว่ามันสิงมันไหวน้ำเร็ว คันมันไหวธรรมดานี่มันหนีคนนี่มันไปค่อยๆน้ำมันก็บ่สะเทือน เห็นบ่
บ่แม่น
นี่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 มองนี่มันเหรอนี่ซบแล้วซบแล้ว ตื่นนะครับเด้อด้านหน้าตื่นครับ
ซับได้ไหม
โอ้เร็วแห้งโอ้เร็วแห้ง พี่มาหาฟัง นี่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  เอ้า
ที่กูจอดอยู่ป่านี่
ไม่ใช่นี่
บ่นี่จอดอยู่ป่านี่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 
บ่นี่อยู่นี่ มือสี่บังมันเป็นแป้นนั่นบนนั่นไต่ไต่เออนั่นละขอบัง อุ้ยเลย
โอ้ยไกลมาแล้ว
หน่อใกล้มาหน่อยนึง
โอ้ยเว้ย ถึงว่าตั้มแล้ว ใส่ดูเลย ก็นั่นก็มึงเอาใส่ปุ่มมันพอดี
เด็กตัวเดียว
เอาเปล่าโอ้นี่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 ถึงมีเหล่านี่เร็วเร็ว ต้องตัวใหญ่ไหมเรา นี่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 ตัวใหญ่อยู่นี่ มองมองมองอยู่นี่ หาไปพี่นี่หาไปนั่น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 พูดพูดพูดนี่กอเขียวกอเขียว
เดี๋ยวนี้บ่
กอเขียวไง หายไหม
เดี๋ยวนี้บ่
เขาคูอือ
เดี๋ยวข้าจะไปดอกข้าจะต้อง
ปลางามสำไรครับ อู้พี่คู่นี่คู่นี่ขึ้นใหญ่แท้นี่อู้ขึ้นมาเลยนี่ คู่นั้นคู่ใหญ่ยังแต่ ฮะนั่นตีขึ้นใหญ่ยังแต่ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วนี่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  ครับพี่น้องครับนี่ครับนี่ ตอนนี้เขาเขียวหน่อยนะ
กันแล้วกัน
อู้สิ่งเร็วๆเถอะ แล้วนะครับเรียบร้อยครับกันยังสิ
กูว่าถึง
ถึงแน่เอาเนาะถือกัน
แต่ถึงคิดว่าตั้มตั้มเดี๋ยว
นั่นเห็นบ่
นวดกลมสองเนาะ
ต้องสองเด้
เฮ้ยบ่เป็นงูดอก
มันคือเกี่ยวแนวนี้เว้ย
บ่
เฮ้ยมันแล่นเกี่ยวกัน
มันแรงเกี่ยวกัน
มันเกี่ยว บ้าถึงบ้ามากเลยดิ
ต้องได้สองเลย
ตัวเดียวเว้ย
มันมาในกันสองตัวเลย
ตัวเดียว แต่ตัวใหญ่ตัวน้อยมันหลอดบ่เว้ย
บ่ เออในแต่ตัวอู้กับตัวงามนะครับ บ้าให้เบิ่งเลยครับ
สายโดดเด้งคือมันเป็นมัน
ตัวเดียว
ได้ตัวใหญ่สำใดครับคนนะ
อย่างนี้ก็
ได้ตัวใหญ่
อย่าไปนั่งอย่าไปยืนอย่าไปยืน
อย่ายืนเอาเดี๋ยวนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องครับไม่ขึ้นมาเลยนี่ เขาอุ้ยหลังคานี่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  เบิ่งตัวไหนก่อนเพื่อนแน่อุ้ย
ทบแล้วทบแล้ว
บ่ดูดูดู เฮ้ยพี่ไปแล้วไปแล้วดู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  เฮ้ยหยุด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  อยู่แล้วอยู่แล้วนั่นอยู่แล้วเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแนวนี้ ท่านนี่เมื่อกี้นะ เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่มันนี่ตัวใหญ่มัน นี่ตัวใหญ่มันลุงต้องตัวใหญ่มันนี่นี่ ไอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ตัวหน่อยเอายาก
ได้เขาตารางอยู่ แค่ของใหม่เนี่ย เนาะ ที่สิตัวจังแมน
สุดยอดครับพี่น้องครับมันๆเลยนี่
นี่มันแต่ของมา แต่ว่าผมนี่เด้อ
มันสิ่งแล้วมันต้องรอมันเขาคูไหม เดี๋ยวดักรอมันเขามาหาฟังนี่เดี๋ยวมาจมไหมล่ะมาฟังเรามาฟังเรามาฟังเรานี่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 มาจมลูกนี่นี่นี่มาหาทางเรานี่ นี่ครับพี่น้องครับลอยเรามาหาคนเลยครับนี่ มันเกี่ยวกันมันเกี่ยวกันมันหยุดเรา นี่ นั่นโอ้ยผมแม่นเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ตกใจแล้วนะ มื่อนี้ได้แต่โตใหญ่ๆมันครับ ปลาเขาคูมาอย่างดีเวลาสับลงได้แต่โตใหญ่ แล้วตัวหน่อยไปใส่ครับลอยมาเป็นคูเลย มันหลอดได้ป่ะ แต่อู้ก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวพี่น้องครับเขา มันประกบกันนะมันจะประกบกันแล้วมันประกบกันแล้ว อู้เดี๋ยวจวดเลยไปแล้ว นี่นี่นี่เอ้ย ฮู้ไปแล้ว อู้เมื่อกี้มันเกี่ยวกันเลยมันบีบกันเลย พูดเดี๋ยวไปจวดแล้วพูดจวดแล้วพูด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  เอออยู่นี่ครับมีอะไรมันตื่นมันเกี่ยวกัน มันหลัดกันเลย จุดนี้ปล่อยเวลาไว้ด้นแห้งครับ ปล่อยไว้ด้นก็จริงครับพอเวลาสิกลับมาวันปรากฏว่า สวรรค์มันก็ยางไปยางมาพอดีเลย อันปลามันยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยนะ เหมือนกับต้องได้เริ่มใหม่เลย เริ่มมาเฝ้าใหม่ มาเดี๋ยวมาลองเบิ่งครับ มันแนมบ่เห็นครับ พอแดดมาแล้วมันแนมบ่เห็นเลยมันเหลือบ ไม่ มาลุ้นกันครับ หมดตึกหมดตักเลย
นี่
โอ้
สู้เหรอสู้เหรอ
สู้ตัวหนึ่งครับ วางรอบแรกกันวานในแนวนี้ของวานให้มันตกไปไกลขึ้นไปจังซี่
เดี๋ยว
ซูนอยู่ครับตัวหนึ่งครับ
จับเลย
อะไรอย่างคือ สลิดคือเก่า
จับเลยตัวนึง
สลิดครับพี่น้องครับ แบบเก่าเลย โอ้
เดี๋ยวว่า
เนี่ยก็บื้นแล้วไปหาแหในแหหน้าเหี่ยว
พูดเดี๋ยว
ตัวเดียวเลย ตัวเดียว
นี่คือแค่ละ ตัวเดียวหรือว่า
ตัวเดียว ตัวเดียว พอดีแล้วตอนเดียว มันเที่ยวเดี๋ยววะ
ได้
มองเท่เบิ่งนานเดี๋ยวสีสรุปผลงานเดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวก่อนให้อันนี้ก่อนไอ้มือก่อน
สันเห็นกัน
เดี๋ยวเพิ่นเก็บแหก่อน นี่ครับบรรยากาศทั้งบ้านครับพี่น้องคงสิได้เห็นนะอย่างเนาะเมื่อกี้เนาะ ย่างไปก็ จากที่เฮาเคยเห็นดินแห้งๆครับคือเดียวเท่านั้นครับพี่น้องครับท่วมเบิดเลย ขณะตกแห้งสิจังหวัดศรีสะเกษเบิดจังหวัดเอานะแบบด้วยกันเบิดครับจังหวัดอื่นก็ เอานะบ่ต่างกันครับทางภาคอีสาน นี่ครับมันท่วมเลย ถ้าย่ำอีกรอบนึงยังคืนนี้
กันแล้ว
โอ้
จะมียอมดึงกันแล้ว เศร้าเห็นหน้า
คือสิบ่ได้เฮ็ดนาดอกครับ
หาผักบุ้งเปรี้ยว
มีหลายคนเดียวเลยครับที่เพิ่นบ่ทันได้หว่านข้าว นี่ผลงานครับ ปลา แก้มซ้ำได้จักตัว 4-5 ตัว
1 2 3 5 ตู้
ปลาแก้มซ้ำ อันนี้ปลาสลิดเนื้อสลิดนั่น
อันนี้ 1 2
สลีใหญ่แฮง
สาม สี่ ห้าสลิดเจ็ดโต หก เจ็ด แก้มซ้ำหนึ่ง สอง สาม
ขยังไข่
สี่ ห้าโตโอ้ยปากกา
ขยังนี่เป็นคูเลย
เนาะ
สองสอง นั่นแหละครับพี่น้องครับก็ถือว่างามๆเลย เดี๋ยวเอาไปปั่นกัน ให้กับเขา นี่มาดูฟังทางบ้านครับอันนี้คือหมู่บ้านอ้นครับนี่ ด้านหลังครับนี่ ยิงแถวบ้านนี่ไม่ถ่วมแห้งกว่าแถวทั้งผุนออกไปทางนู่น นี่มันถ่วมมาเลย แต่โซนนี้พอดีเลยครับนี่เขาเขียวๆตัวนี้พอดีเลยแต่บ่ถ่วมมาเติม โอเคพี่น้องครับถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ติดตามครับพี่น้องครับเดี๋ยวขอลาพี่น้องพี่ตัวนี้แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เจ็ดหมื่นบ้านบ่ เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวไหลไปพี่น้อง